Bang by bang by bang by bang by.
In the thunder and rain.
You know, everybody trying to sound like me. <laughs> I mean, everybody. <laughs> เมมเบอร์เอาไว้ในมือถือจะได้ไม่มีวันลืม High class bitches ต้องอดมือกินมือเธอก็รู้ I'm broker than your heart baby จะแฟนใครก็ช่างมึงไม่หวาดหวันหรือพันพึงลดลงไปขั้นหนึ่งใครก็รู้ว่านั่นมึงไม่ต้องนั่งมึนใครที่โง่จะปั้นมึง พยายามจะเป็นกูให้ตายแต่อย่างเดียวในตัวมึงแต่ underground ก็คือดังมึง มองมึงในครั้งหนึ่ง I know you try to get famous แต่ระวังจะเจอดีพอดีที่หมายถึงต้องขอโทษทีนะมันเพื่อนกูไม่สแมนิสแพ้ทั้งศาลชั้นต้นแล้วก็แพ้ทั้งอุทธรณ์ของจริงอยู่บนแต่คนอยู่ดอนเมานิดนิดก็ two shot สับปะทอนแค่จะ tell your bitch ว่าจะกวนกูจะนอนไม่มีใครก็ฟังมึง เติบโตในเงากูจะดังเท่าไรก็ช่างมึงเศร้ายังสุดซึ้งที่ไม่มีใครก็คลั่งมึง อย่างเดียวที่ underground ในตัวของมึงคือดังมึง I know why you mad เพราะไม่มีใครก็ฟังมึง เติบโตในเงากูจะดังเท่าไรก็ช่างมึงเศร้ายังสุดซึ้งที่ไม่มีใครก็คลั่งมึง อย่างเดียวที่ underground ในตัวของมึงคือดังมึง จะถูกผิดมากกว่ากันและใครจะคิดมากกว่ากันในเพลงฮิตมากกว่ากัน spit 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 shit มากกว่ากันและอธิษฐานขอพรในวันอาทิตย์มากกว่ากันกระบวนการคิดกูลึกล้ำได้ยากกว่านั้นจะเจ๊งไม่เจ๊งมันไม่ได้วัดที่เพลงของใครนะมีอังกฤษมากกว่ากันต้องขอโทษทีกูผ่านชีวิตมามากกว่ามันเป็นความเข้าใจอันผิวเผินบอกควันบดบังทุกทุกที่ที่อิวเดินแกรมต่อแกรมทุกทุกดอกที่อิว burn one stop can't stop ตอนนี้กูหิวเกินโพได้เดิบโพได้เดิบแก้วในอิวเติมเพลงไม่เมียไม่แต่ยังอยู่ใน feel เดิม เอ้ยเอ้ยไม่ต้องไปพูดได้มากมายเป็นลูกผู้ชายก็มายิงได้ก็มาชิงแซ่ก็มาชิมแน่อย่ามัวแต่พิมพ์ได้เหลือไว้ก็แค่น้องแพรวแล้วก็พิงเก้แมดเพราะไม่มีใครก็ฟังมึง เติบโตในเงากูจะดังเท่าไรก็ช่างมึงเศร้ายังสุดซึ้งที่ไม่มีใครก็คลั่งมึง อย่างเดียวที่ underground ในตัวของมึงคือดังมึง I know why you mad เพราะไม่มีใครก็ฟังมึง เติบโตในเงากูจะดังเท่าไรก็ช่างมึงเศร้ายังสุดซึ้งที่ไม่มีใครก็คลั่งมึง อย่างเดียวที่ underground ในตัวของมึงคือดังมึง <laughs> มึงอะอย่าเยอะนะยิ่งยงรู้ป่ะ อย่ามาทริปนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงจะรู้เลยแล้วว่าเป็นยังไงอะ